เพียงมีความหมายกว้างออกไปอีกไม่ได้หมายถึงการมีพอสนับชัยของตัวเองมีความหมายว่าพอมีพอกินพอมีพอกินนี้ถ้าใครได้มาอยู่ที่นี่ ในศาลานี้เมื่อเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ปีเมื่อปีสองพันห้ารอยสิบเจ็ดสองห้าร้อยสิบเจ็ดเกิดสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่ ก็20 24ปีใช่ไหมวันนั้นได้พูดถึงว่าเราควรจะปฏิบัติให้พอมีพอกินมีพอมีพอกินนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ยิ่งถ้าทั้งประเทศมีพอมีพอกินก็ยิ่งดีและประเทศไทยก่อเวลานั้นก็เริ่มจะเป็นไม่พอมีพอกินบางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลยแต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ ชักจะไม่มีพอมีก็กินจึงต้องเป็นนโยบายที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคนพอเพียงได้ไอ้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่รูหราก็ได้แต่ว่าพอแม้จะ บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือยแต่ก็ทำให้มีความสุขถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำสมควรที่จะปฏิบัติอันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของเศรษฐกิจหรือระบบพอ,พอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมอตั้งอยู่หมู่ที่12ถนนเทศบาล15ตำบลบ้านหมออำเภอบ้านหมออยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดสระบุรีห่างจากจังหวัดสระบุรีประมาณ30กิโลเมตรมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียงดังนี้ทิศเหนือติดกับอำเภอหนองโดนและอำเภอพระพุทธบาททิศใต้ติดกับอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทิศตะว,วันออกติดกับอำเภอเสาให้และอำเภอพุทธบาททิศตะว,วันตกติดกับอำเภอดอนพุธด้านการปกครองแบ่งเขตการปกครองออกเป็น9ตำบล79หมู่บ้านการปกครองส่วนท้องถิน่นแบ่งออกเป็นเทศบาลตำบล6แห่งองค์การบริหารส่วนตำบล3แห่งด้านเศรษฐกิจประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกเกษตรกรรมรองลงมาคืออาชีพรับจ้างเอกลักษณ์ของสถานศึกษา กศนอเป็นพลังสร้างคนสร้างชาติด้วยศาสตร์พระราชาอัตลักษณ์ของสถานศึกษาดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงปัจญาสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สร้างคนคิดเป็นเน้นการศึกษาตลอดชีวิตวิสัยทัศน์ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมอเป็นองค์กรหลักในการจัดการให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนเพื่อให้สังคมอยู่ดีมีสุขมีคุณธรรมนำความรู้สู่คุณภาพ ตามแนวทางหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบุคลากรของกอสนอำเภอบ้านหมอจำนวน14คนประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาข้าราชการครู1คนและพนักงานราชการ12คนศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมอมีการนำหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองและเป็นความรู้ที่ยั่งยืนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สู่การดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของผู้เรียนผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งชุมชนอย่างต่อนเนื่องและทำให้เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงโดยให้ความสำคัญและเชื่อมั่นว่าถ้ากำหนดให้สถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาให้เป็นวิถีปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการบริหารจัดการสถานศึกษาการจัดทำหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจะทําให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถาวรด้วยความเชื่อมั่นในหลักการที่ว่าหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้ในสังคมทุกระดับเพื่อที่จะได้นําสังคมไทยสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันซึ่งอุปนิสัยพอเพียงที่เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนจะได้นำพาสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มั่นคงและยัง่งยืนต่อไป ผู้บริหารนำหลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยยึดหลักธรรมาภิบาลภายใต้แนวทางของความพอดีความมีเหตุผลและเตรียมตัวพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆมีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยปฏิบัติตนตามแนวทางและนโยบายรวมทั้งปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักของความพอเพียง คือหลักคิดและหลักปฏิบัติในการดําเนินงานการตัดสินใจและการดําเนินการใดๆจําเป็นต้องยึดทั้ง3หลักการพอเพียงทุกครั้งเพื่อนําสถานศึกษาไปสู่ความสําเร็จในเรื่องของความพอประมาณพอเหมาะกับสภาพของตนพอควรกับภูมิสังคมและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า หลักการมีเหตุผลต้องรู้สาเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องรู้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในด้านต่างๆหลักภูมิคุ้มกันในตัวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆให้กับตนเองและสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปัจญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปัจญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่บุคลากรจัดทาโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อนํามาพัฒนางานและจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการองค์ความรู้ให้เข้ากับเนื้อหาสาระรายวิชาที่เกี่ยวข้องมีการสอดแทรกเนื้อหาหลักปัจญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการใช้คุณธรรมในการดำเนินชีวิตให้กับผู้เรียนพร้อมทั้งขยายผลสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องมีนักศึกษาที่เป็นแกนนําในเรื่องการให้ความรู้ความเข้าใจเห็นคุณค่ารู้จักใช้และใส่ใจในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับเพื่อนเพื่อนนักศึกษารวมทั้งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนลักปััญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูรักษาขนบธมเนเย็ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ให้อยู่คู่กับสถานศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งมีการพัฒนาตนเองและเพื่อน,นักศึกษาที่เป็นแกนนําอย่างต่อเนื่องด้านคณะกรรมการสถานศึกษามีบทบาทในการให้การสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักศึกษาโดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมมีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาโดยมีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่กศนตบลทั้ง9แห่งและเป็นศูนย์เรียนรู้ปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงและ,กะเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมและสามารถใช้ในการศึกษาดูงานได้ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอกชุมชนให้ความสําคัญ และสนับสนุนสถานศึกษาในการดําเนินกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสาอย่างมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเช่นกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อนกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดก,การบริหารจัดการขยะกิจกรรมวันสําคัญทางศาสนาโดยใช้สถานศึกษากศนอำเภอ้านหมอและกศนตตำบลทั้ง9แห่ง เป็นฐานในการเรียนรู้ตามหลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนและหน่วยงานอื่นม,มาศึกษาดูง,งานและถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์แก่ผู้ที่สนใจโดยมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนหลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องแรงเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง9ตำบล 1. ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำร,เริเกษตรผสมผสานข้าวปลอดสารพิษของนายนกแก้วสุกเกษม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่1ตํตบาบลตลาดน้อยเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานเกี่ยวกับการทําไร่นาส่วนผสมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 2. ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสานของนางสมศรีอย oh ู่สุขตั้งอยู่ที่บ้านหนองถันใต้ตําบลหนองบัวเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงการทําเกษตรแบบผสมผสาน 3. ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแบบผสมผสานของนายภัยรัตน์มีสุขตั้งอยู่ที่ตําบลสังโก เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการปลูกผักหวานผสมผสานสศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการเลี้ยงไข่ไก่ของนางสุธิวรรณนุพักตั้งอยู่ที่ตำบลบางขมดูดเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับเทคนิคการเลี้ยงไก่ไข่ 5. ศูนย์เรียนรู้ชุมชน mm. บ้านดอนทองของนางดวงรัตนหลับเงินตั้งอยู่ที่ตำบลหอระเทศเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับกเกษตรผสมผสานการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ 6. ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ด้านเกษตรผสมผสานของนางสาวผ่องศรีเชียงนาตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านครัวเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทําเกษตรผสมผสาน7ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหนองพันเรือของนางสาวปาณีเขียวมณีตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ขวางเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกเห็ดฟาง8ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสานของนางสาวสายฝนโคชลัตตั้งอยู่ที่ตำบลโคกใหญ่ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสาน9ศูนยวนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานของนางกัรลุอไทยรัศมีตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหมอเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสาน